สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวของใหม่ก็เองนะครับ ก็มีชุดแรงแดงด้วยนะก็ท่าเต้นใหม่นะ แล้วก็วันนี้ผมจะมารีวิวเป็นปืน MAC10 ด้วยนะ ปืนนี้ค่อนข้างค่าสถานะค่อนข้างโอเคนะ เพิ่ม damage 1แล้วก็ความแม่นยำถึง 2 นะ เดี๋ยวผมจะลองมาสุ่มให้ดูนะ ตอนนี้มีเลข lucky อยู่ที่ 140 กว่าๆก็ยังไงก็การันตีอยู่แล้วเนาะว่า 10 ใบยังไงก็ออก เพราะฉะนั้นก็กดเลยครับ มาฮะ เฮ้ยสุดยอดไปเลย น่าจะเป็นปืน อ้าว ได้ระเบิดก่อน แล้วน่าจะได้ปืนต่อไปมั้ง อ่ะ อันนี้น่าจะปืนละ ปืน MAC10 เราได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะ skin นี้ผมว่าดีมาก เพราะว่ามันบวก damage แล้วแต่ปกติผมไม่มี skin เพราะฉะนั้นบวก damage ค่อนข้างดีมาก เดี๋ยวผมกดสวมใส่ทันทีเลยดีกว่า มี 24 ชั่วโมงแถมมาด้วย แถมมาทำไม โอเค เดี๋ยวเก็บรับของนิดนึง เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆว่าเป็นยังไง นี่ฮะ ปืน MAC10 ก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ บวก damage แล้วก็ลด mag แล้วบวกแม่นยำ2เหมือนที่ผมพูดไปนะ skin นี้ก็สวยมาก มันมีเอฟเฟกต์เหมือนอะไรอ่ะ เป็นมังกรเหรอ หรือเป็นหน้าอะไรอ่ะ ดูไม่ออกอ่ะ ใครรู้ก็เม้นบอกได้นะ พอใส่กับเสื้อ rank แดงก็สวยนะ สีแดงๆเหมือนกันเลย เดี๋ยวผมจะกดท่าเต้น rank แดงของ CC ให้ดูด้วยนะ นี่ท่านี้ ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ท่านี้แล้วนะ ผมว่าท่านี้ก็ค่อนข้างสวยนะ สายฟรีทุกคนก็สามารถรับได้นะ หรือเป็นสายเติมก็รับได้เหมือนกันนะ เท่มากเลยท่านี้ก็ใครพร้อมจะรับชมคลิปแล้วก็ไปชมกันได้เลยครับ มาครับรอบนี้ก็ลงเมืองสีอะไรลงสีเมืองดีเมืองเดิมที่เราชอบลงกันนะ ผมก็ลงอยู่ 2-3 เมืองนี่แหละลงมาได้ UMP ส่วนใหญ่ปืน MAC10 มันจะ drop ในกล่องเหลืองนะ ปกติมันก็ drop ตามพื้นแหละ แต่ว่ากล่องเหลืองจะ drop เยอะหน่อย ตอนนี้เราได้ UMP กับ AN มา ผมว่าน่าจะเจอนะ ปกติ MAC10 มันก็ drop ตามพื้นเยอะไหม น่าจะเยอะอยู่นะ แต่ว่าไม่ค่อยมีใครใช้หรอก MAC10 มันยิงค่อนข้างเบานะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะใช้ MAC10 ผมว่าไปเล่น UMP น่าจะดีกว่านะ หรือว่าจะเล่นปืน UC ก็ได้นะ UC ก็รัวนะ ผมว่าส่วนใหญ่คนน่าจะชอบเล่น UC นะ และอีกอันนึงก็เป็นซองควงซองยาวก็ว่าไป แต่ตอนนี้เรายังไม่เจอเลย MAC10 อันนี้ชิปอัปเกรด ดูซิ VSS เดี๋ยวนี้โดน nerf นะ เล่นไม่ค่อยได้แล้ว VSS แต่ตอนนี้ผมต้องไปหาปืน MAC10 ก่อน ผมว่าเดี๋ยวตรงล่างๆตรงเนินของโรงสีอ่ะ มันมีกล่องเหลืองอยู่2กล่อง น่าจะไปเอาจากตรงนั้นได้นะ แต่เราลองฟาร์มตรงนี้ก่อน เพราะว่าปกติผมก็เจอนะ ลองหาดูก่อน แล้วจะมีโหมดใหม่วางระเบิดด้วยนะ มันมีแจกของ เดี๋ยวผมจะรีวิวในคลิปต่อไปนะ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าที่ผมจะลงนะ จริงๆผมอัดแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ค่อยมีเวลาตัดคลิปนะ ก็รอชมได้นะ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมน่าจะลงแล้ว แต่ตอนนี้ผมยังหา MAC10 ไม่เจอเลย บนลงสีไม่น่าจะมีแล้วนะ ไม่น่ามีแล้วแหละ ผมฟาร์มครบแล้ว เดี๋ยวผมลองตัดภาพไปตอนที่เจอเลยดีกว่า ไปฮะ มาครับ ตอนนี้ผมก็ลงมาที่กล่องเลยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูว่ามี MAC10 ไหมมี MAC10 ตามที่ผมพูดจริงด้วยนี่ฮะ MAC10 เดี๋ยวผมจะกดท่าเต้นให้ดูนะ ดูความสวยก่อน นี่ฮะ ยังมีเอฟเฟกต์อยู่เลยนะ ค่อนข้างสวยเลย นี่คือท่าเต้นของ rank แดง กดเลย นี่ สวยนะ อยู่ในเกมก็สวย แต่ผมว่าอยู่ในเกมแล้วมันดูเล็กลงนะ อยู่ในหน้าล็อบบี้มันจะดูใหญ่กว่า แต่ว่าก็โอเคแหละท่าฟรี อันนี้ให้ดูด้านหลังนะ นี่ก็ยังสวยอยู่นะ ใช้ได้เลย ถ้าเกิดใครอยู่ rank Master มันก็จะได้เป็นสีทองนะ ก็คล้ายๆกันแหละ ตอนนี้ผมก็ได้ MAC10 แล้วเดี๋ยวต้องรีบไปหาคนแล้ว เพราะตอนนี้เรายังไม่มี kill สัก kill เลยนะ เดี๋ยวผมเอาย้าย scope มาที่ MAC10 เลยดีกว่า เดี๋ยวพอมาใกล้ๆเดี๋ยวค่อยย้ายมาแล้วกัน ไปฮะเดี๋ยวตอนนี้ต้องรีบหา แต่ MAC10 มันยิงไกลไม่ค่อยดีนะ เอ้า แล้วเราเจอ MAC10 ตรงนี้ โอ้โห หาได้หมดตั้งนาน พอเจอแล้วปุ๊บ มัน drop โคตรง่าย ผมเอากระสุน AR ดีกว่า MAC10 มันใช้กระสุนไม่เยอะหรอก เดี๋ยวลองเปิดกล่องเลยกล่องหนึ่งซิจะมี MAC10 ไหมเนี่ย พอเจอแล้ว MAC10 มัน drop โคตรเยอะ อะไรของ GM วะเนี่ย มันรู้ว่าพอเราเจอแล้วก็กวนเนาะ ไปเดี๋ยวผมจะไปเอา AirDrop ด้วยดีกว่า ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ AirDrop มันจะ drop อะไรเพิ่มหรือเปล่า แต่ Charge Buster หลังๆมัน drop ใน AirDrop นะ มันไม่ drop ตามพื้นแหละ ก็ค่อนข้างดีนะ เพราะ Charge Buster มันค่อนข้างโกงเกินอ่ะปืนอื่นมาสู้ไม่ได้เลย เดี๋ยวดูซิมีอะไร มีเป็น ice wall กับ100นัด เราไม่เล่น100นัดนะ แล้วก็พุ่มไม้เอาไว้ด้วยกิกะ แต่ตอนนี้เราต้องไปหาคนแล้ว มี AK มียาแต่เก็บไม่ได้ อ้อมีนี่ด้วย เป็นอะไรนะ magazine เดี๋ยวต้อง re mag นิดนึง ปืน M4 patch นี้ก็โอเคอยู่นะ ยังไม่โดน nerf นะ ก็จริงๆก็ไม่ต้อง nerf หรอก M4 มันก็ไม่ได้โกงเวอร์นะ แต่โกงที่ไอ้ปืนที่ควร nerf จริงๆเป็น M14 นะ มันโกงเกินอ่ะ มันยิงไม่กี่นัดมันก็ตายแล้วอะ nerf เถอะ M14 เนี่ย นะเดี๋ยวเปิดโดรนเช็คก่อน ว่าจะมีคนหรือเปล่านะ ด้านล่างน่าจะมีอยู่แหละ ปกติมาตรงนี้คนเยอะนะ รอบนี้เหมือนจะไม่มีนะ ในโดรนบอกว่าไม่มี น่าจะไม่มีจริงๆแหละ เดี๋ยวผมว่าจะไปแลกของนิดนึง ต้องเช็คคนก่อน บางคนเขาดักตรงตู้แลกของนะจังหวะเราซื้อของเนี่ย น่ากลัวมากนะ ระวังไว้ด้วย เดี๋ยวต้องเช็คก่อนว่ามีคนหรือเปล่า ต้องเงียบๆนะ เงียบๆไปก่อนอย่าเพิ่งพูด อ่ะไม่มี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  เดี๋ยวเปิดกล่องเลยกล่องหนึ่งดูซิจะมี MAC10 ไหม มัน MAC10 อีกแล้ววะเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดอยากได้ MAC10 นะมาเปิดกล่องเหลืองเลยนะ ของในกล่องเหลืองอะมี MAC10 กับปืนอะไรนะ ปืนใหม่อะ sniper M24 M24 จริงๆ M24 มันไม่ค่อยโหดนะ ไปใช้ปืนอื่นเถอะ M24 มันไม่ล็อกเป้าแล้วก็ยิงไม่ค่อยดีอะ คืออนาคตมันต้อง buff อะไม่งั้นก็ไม่มีใครใช้หรอก เดี๋ยวผมไปหาคนต่อแล้ว ตอนนี้ยัง0 kill เหมือนเดิมเลย จังหวะนี้เราเข้าโรงงานดีไหม เข้าดีไหมอุ้ยเพิ่งเห็นรถจี๊ปมาเดี๋ยวไปไหนละเอา M64 ต่อก่อนเอ้ยไม่ใช่ M4A1 ตัวนี้คนนี้เหมือนจะไม่เอามิชามานะ มันยิงโดนทุกนัดเลย ไปต่อไปต่อเอ้ยนี่เรามารีวิวปืน M4 หรือ M เอ้ยหรือ MAC10 วะเนี่ยทำไมเราไม่ใช้ MAC10 ลืมไปเลยว่าต้องใช้ MAC10 เก็บของกัน มีอะไรมาฝากเราบ้างมีเกาะสีด้วยมีแม็กอีกแล้ว ตัวนี้เขาเล่นสเปซนะสเปซไม่ค่อย work อะไม่ค่อยมีใครใช้หรอก ถึง buff มาแล้วมันก็ยังไม่ค่อยมีคนใช้อะถ้าจะให้คนใช้นะก็คือกดค้างได้ถึงจะมีคนใช้อะ มันกดย้ำๆไม่ค่อยดีอะแต่พวกเล่นไฮไลท์เขาชอบนะเพราะมันยิงไกลได้ ก็น่าจะเป็นข้อดีมั้งยิงไกลได้เดี๋ยวผมขอไปหยิบของนิดนึงเดี๋ยวกลับมาใหม่แป๊บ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 เดียว มาครับกลับมาแล้วครับแล้วก็ red zone มาแล้วก็ยังมีคนอยู่ด้านหน้าอีกเดี๋ยวรอบนี้ผมจะไม่พลาดแล้วต้องใช้ MAC10 แต่ว่ามันมาแล้วเดี๋ยวเอา M4 ต่อก่อนเดี๋ยวเอา MAC10 ต่อที่หลังมาตัวนึงมาตัวนึงอะมาตัวนึงขอ M4 นิดนึงแตก2หมดตี้ ยังไม่ทันใช้ MAC10 เลยไม่เป็นไร MAC10 มันยิงไกลไม่ค่อยดีผมว่าจะเอา MAC10 ยิงใกล้นะแต่ถ้าตัวไหนไม่ค่อยตื่นเดี๋ยวเอา MAC10 ยิงไกลเพราะมันเข้าดอกละ8ดอกละ9มันเบาเกินอ่ะมันไม่ไหวเคยอัดรอบหนึ่งละเกือบชนะละเอา MAC10 ยิงก็สวนหัวตาแตกเลยอดได้คลิปดิโอ้โหก็เลยเข็ดเลยเอาปืน AR ยิงแล้วกันเดี๋ยว MAC10 ยิงใกล้ๆเดี๋ยวผมหาคนต่อแล้วจริงๆที่ไปหยิบของเนี่ยไปหยิบนานนะแต่ตัดภาพมันก็เลยดูเหมือนแป๊บเดียวแต่จริงๆก็ค่อนข้างนานนะเดี๋ยวผมไปหาคนต่อละตอนนี้มีเหรียญอยู่ 1,500 ไปซื้ออะไรดีไหมเนี่ย ตรงวงชุบไม่มีคนนะ ไปซื้อของดีไหมหรือไม่ต้องซื้อดีไม่ต้องซื้อหรอก ยังไงของเราก็ฟูอยู่แล้วไปซื้อเสียเวลา เดี๋ยวด้านล่างมีคนหรือเปล่า ด้านบนมีคนไหมทำไมคนมันลดเร็วจังเลย12คนแล้วเฮ้ยด้านหน้าเหมือนจะเห็นแวบๆใช่ป่าวะ ใช่ไหม ไม่ใช่อะหรือใช่ นั่นแหละใช่จริงด้วยใช่จริงด้วยเสียงรถมาแต่ไกล ไปไหนละเมื่อกี้เขาขับรถอะไรมองไม่ทันน่ะ ไปไหนละ ไปเอารถผมคืนมาดีกว่า รถนี่มันกลิ้งไปไกลนะเนี่ยสงสัยลืมกดเบรกมือเฮ้ยด้านบนมีคนด้านบนมีคน เดี๋ยวเอา MAC10 ยิงมากเดี๋ยวจะไม่ได้รีวิว ไปไหนแล้ว อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างเอ้ยแรงอยู่เฮ้ยตัวนี้ไม่มีเกราะเหรอโคตรแรง ปกติมันยิงนัดละ8นะ ยิงไม่โดนเฉย ซ้ำไม่ได้ อ๋อไม่เป็นล็อกมอเตอร์ไซค์โถ เดี๋ยวไปไหนละโดนมอไซค์แตก ไม่โดนมอไซค์อ่ะมันระเบิดใส่แล้วตาย นั่นแหละเผื่อบางคนงงเดี๋ยวผมไปฟาร์มของหน่อย ของเขาน่าจะไม่ค่อยดีนะยิงนัดละ24นี่คือมันโดนแต่ตัวนะแล้วมันก็ไม่มีเกราะด้วยเอ๊ะ มันเห็นคนในบ้านหรือเปล่า เห็นแวบๆเดี๋ยวหยิบของกัน โอ้โหมี scope ให้เราด้วย อันนี้เขายิงไว้เหรอ มีกระสุนเนี่ย มีทอมสันแต่เราไม่เล่นทอมสันดิ เดี๋ยวอุ้ยตรงนี้เขายิงเยอะนะเนี่ยใช่ตัวเดียวกันแล้วเปล่าเนี่ยหรือแปลว่าเขาสู้กับตรงนี้แล้วของเขาแบบเอ้ไม่ใช่ของเขาเกราะเขาน่าจะแตกนะสู้ทั้งหลายตัวเป็นผมก็น่าจะเกราะแตกนะ ไหนลองดูของหน่อยสิโอ้มีแค่ airdrop อันเดียวนี่หว่าเดี๋ยวซื้อของหน่อยมีเหรียญเยอะ เอาชิปอัปเกรดมาดีไหมไม่เอาดีกว่า แล้วก็เปิดโดรนเอ้ยไม่ใช่โดรนเรียกว่าอะไรตาล่าเหรอ ไปละเดี๋ยวไปเอาไอ้คนที่เราเปิดตาล่าก่อน จริงๆตาล่าเนี่ยมันดีนะเพราะว่ามันถูกลงสมัยก่อนตั้ง800เหรียญโคตรแพงเดี๋ยวนี้เขาปรับมาเหลือ400ก็จริงๆก็ควรปรับนะ800ใครบ้าจะไปซื้อไอ้วอลดีกว่า นอกจากจะตังเหลือๆเนาะแล้วก็จะหาคนได้ง่ายๆแต่จริงๆก็ปรับราคาดีแล้วโดนอะคนแพงๆเพราะว่าโดนแม่งโกง เดี๋ยวเราต้องไป มันอยู่ตรงไหนเนี่ย มันอยู่ในบ้านเหรอ ดูไม่ค่อยออกนะว่ามันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมปา airdrop ตรงนี้เลย เดี๋ยวปาตรงไหนดีวงน่าจะมาตกตรงแถวๆนี้แหละเพราะฉะนั้นก็อยู่ตรงนี้ได้ยาวๆ ผมไม่ได้แคมป์นะแค่มันดักยิงคนเขาปา airdrop เหรอ ใช่เปล่า ไม่ใช่ ไม่ค่อยเห็นคนเลย คนมันไปไหนหมดเหลือ10คนนั้นเนี่ย ตอนนี้ ice wall ผมมีตั้ง10ลูกเนี่ย เอามาทำไมตั้งเยอะแยะแต่อย่างน้อย ice wall เยอะๆมันก็ดีกว่า ice wall น้อยๆนะตอนนี้เขาไปไหนเนี่ย อยู่ในไอ้ตรงแม่น้ำเหรอมันเรียกแม่น้ำเหรอมันเรียกคลองได้ไหมเรียกคลองดีกว่านั่นไงเจอละเจอละเอา MAC10 ตอดเอา MAC10 ตอดอุ้ย MAC10 ก็โอเคอยู่นะนัดละ19แรงอยู่แรงอยู่น่าจะโดนแขนนะอันนี้ยิงแรงโคตรเอ้ยมันเห็น ถ้าไกลมากๆอ่ะเอา M4 อ่ะยิงดีแต่เกิดใกล้ๆก็เอา MAC10 ก็ได้ เอ๊ะเหมือนเห็นคนด้านหลังเลขคนนั้นที่เปิดตาล่าไปเนี่ยไปอยู่ไหนเนี่ย อุ้ยได้มีเอดับมีเอดับเราคงไม่ได้ใช้นะเอดับเราใช้เอดับก็คงไม่ได้ใช้ MAC10 อ่ะ นั่นไงเหมือนเห็นเหมือนเห็นเหมือนเห็นนั่นไงอยู่ตรงนั้นจริงด้วยนี่นะเนี่ยโคตรแรงเดี๋ยวเอา M4 ซ้ำกระสุนใกล้หมดเดี๋ยวกระสุนมันหมดเอ้ากลางไอโดถ้าเกิดไอโดเนี่ยต้องเอา M4 เจาะ มีไอวอลอีกโอ้โห เอ๊ะแล้วตรงนี้ยิงผ่านไม่ได้ฮะ เฮ้ย M4 นี้ไม่มีของแต่งโคตรดีดเลย M4 ปกติ M4 ไม่ค่อยดีดนะเจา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 ะไม่แตกสักที โอ้โหเจาะยังอืด เฮ้ยไอวอลเมื่อไหร่มันจะแตกนะอุ้ยด้านบนมา นั่นเนี่ยอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวต้องรีบปิดบัญชีนี่แน่ นี่แน่โอ้ไอวอลอีกแล้วต้องรีบเจาะ เจาะเจาะเจาะโอ้โหกระสุน M4 ก็จะหมดแล้วเนี่ย ไม่อยากใช้ MAC10 เจาะเลย M เอา A ดับมาเจาะดีไหม แล้วตรงด้านหน้าเขาตายยังแต่ผมต้องว่าต้องไปชาร์จตัว ice wall ก่อนตอนนี้มาหลายทิศเกิน ดีนะไม่มีด้านหลังมาอีกเฮ้ยตรง airdrop ฝั่งนู้น เห็นคนแวบๆหลัง ice wall แดงตายยังเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวผมปล่อยมันก่อนคุมตรงนี้ก่อน วงจะอยู่เข้าข้างไหมวงยังอยู่ไหมลุ้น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 วงอ่ะวงยังอยู่วงยังอยู่เฮ้ยด้านบนมีคนอีก ทำไมตอนนี้คนมันเดือดจัง เหลือ7คนเขาชุบกันแน่เลยตรงตู้นั้นน่ะโอ้โหแล้วดูไม่ทันด้วยนั่นเนี่ยอยู่ตรงไหนมายิงไม่ได้เนี่ยกลางไอ้วอไม่ได้กลางนี่ แล้วเขา เดี๋ยวเหมือนมีคนมา นั่นเนี่ยมาแล้วมาแล้วโอ้ยปืนอะไรเนี่ยอ้าวโดนระเบิดตายเฉยนึกว่าจะไม่โดนนะเนี่ยยังโดนอีกเฮ้ยนั่นบนนั่นบนนั่นบนเฮ้ยเขากระสุนมาฝากอ๋อเจ้ากระสุนมาฝากก็ไม่บอกเนาะ เขาคงไม่ได้เอามาฝากหรอกอุ้ยมีคนโดดมาใหม่มีคนโดดมาใหม่ หวัดดีหวัดดีหวัดดีไม่ตายไม่ตายล่ะเอ้าแอบหลังกล่องทัน เขาน่าจะไม่มีปืนนะมีปืนมีปืนแต่เป็นปืนก๊อก18มาอีกแล้วจะระเบิดตายเหมือนเดิมไหม อ่ะตัวนี้ไม่โดนตัวนี้ไม่โดนอ้าวแตกดิตัวนี้มีหมัดซะด้วยตึงนั่นนี่อ่ะ เดี๋ยวมีคนมาชาร์จเพิ่มปิดไว้ก่อนเพื่อความชัวร์ วงมันไปอยู่แถวๆฝั่งนู้นนะน่าจะเล่นได้อยู่ตรงคนขับรถจี๊ปอ้าวไม่เอามิชามาละน้อง เดี๋ยวผมไปเก็บกระสุนเพิ่มหน่อย มีกระสุนไหมมียาไม่มีกระสุนตัวนี้ก็เล่นแม็กซิมเหมือนกันนั่นนี่อ่ะ เหมือนเห็นคนเหมือนเห็นคน นั่นเนี่ย นั่นไงไปไหนละเฮ้ยแล้วรถจี๊ปนี่เขาไม่จอดตรงนี้เลยเหรอไม่แอบรถหน่อยล่ะแล้วเขายังไม่ลงจากรถนะเนี่ยเมื่อกี้ เขาปูไว้บออีกแล้วโอ้โห กระสุน M4 จะหมดแล้วเนี่ยเหลือ26นัดแม็ก10กระสุนก็มีไม่เยอะเอาไงดีซวยแล้วบนฟ้าไม่มีคนนะรอดไป อุ้ยไอวอแดง ตัวที่อยู่หลังกล่องหรือเปล่าเนี่ย ไม่มั่นใจเท่าไหร่เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงเท้า นั่นไงอยู่ด้านล่างจริงด้วยเดี๋ยวยิงไม่ได้ อยู่ด้านล่างสะพานเรา ไปยิงดีกว่าเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาหาเราไปไหนแล้ว ไม่ซ้ายก็ขวาสักฝั่งอ่ะอุ้ยด้านหน้า ยังไม่ตายอยู่เนี่ยต่อไปจังหวะนี้ตอบ เฮ้ยเวลาโดนแข็งก็แรงอยู่นะ เดี๋ยวผมอยู่บนสะพานดีกว่า เขาน่าจะเสียเปรียบแล้วนะอุ้ยด้านล่างยิงกันด้านล่างยิงกันจังหวะนี้ต้องรีบลัดต้องรีบลัดต้องรีบลัดเฮ้ยเอ้าลัดดิจังหวะนี้ลัด M4 ตอดได้คิวเฉย ตอนนี้ก็เหลือ1-1เหลือคนเดียวแล้วน่าจะตัวที่เรายังไม่ได้ยิงมันนะ จังหวะนี้เราได้เปรียบก็ชิวๆ ลอยคิวฟรีๆ M4 กระสุนจะหมดด้วย กระสุนจะหมดแล้วรีบออกมาเถอะกระสุนเหลือ12นัดแล้วเอาไงดีจังหวะนี้ ต้องมาวัดกันแล้วว่ากระสุนเขากับไอวอลใครจะหมดก่อน นี่จังหวะนี้แอครอนี่เนี่ย จังหวะนี้ใครดูอยู่ก็ดูถ้าแรงแดงไปแล้วกันนะ ค่อนข้างสวยนะท่านี้เดี๋ยวเขาเข้ามายังเนี่ยผมว่าไปเอากระสุนด้านล่างก็ได้นะอุ้ยมาแล้วนี่ อุ้ยโอ้โหไอวอล2ชั้น จังหวะนี้เจาะนิดนึงอุ้ยกระสุนจะหมดแล้วเวรละกระสุนหมดจริงแล้ว จังหวะนี้ผมว่าไม่เจาะไอวอลแล้วกระสุนจะหมดจริงถ้ากระสุนหมดนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะทั้ง AR ทั้ง SMG เนี่ยหมดทั้ง2อันเลยเนี่ย AR เหลือ2นัด SMG เหลือ77นัดโอ้โห ถ้ากระสุนหมดก็เอากระทะตบหัวแล้วกัน นั่นไงอยู่ตรงนั้น โอ้โหกระสุนที่จะหมดแล้ว รีบออกมาสิ โอ้โห แล้วตัวนี้นี่ตึงด้วยนะเนี่ย เล่นเชิงของเราอะ อยู่ไหนเนี่ย ขวาขวามาดิมาดิ ออกมาดิคิดว่าเราอยู่ตรงนั้นเหรอ ออกมาสิเดี๋ยวเจาะรถกันเอาไม่ต้องเจาะแล้วจังหวะนี้กระสุนจะหมด เอามาดิมาดิจังหวะนี้ต้องรากหัวคมๆ ไปไหนแล้วเนี่ยออกมาเถอะ กระสุนจะหมดแล้วออกมาออกมา กุ๊ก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 เรียกไก่ก่อนออกมาออกมา อย่าต้องให้แอคออกมาเร็วๆ เสียเวลา ออกมาออกมาอุ้ยตอด เขาตอดเราอยู่กระสุนสำรองเหลือแค่14นัดแล้วออกมาเถอะ กุ๊ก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 ออกมาออกมาเร็ว ต้องเรียกอะไรฮงฮงเหรอออกมาเออกว่าจะออกมา เป็นหมาเราต้องให้เรียกฮงฮงเนี่ย มาดินอนมาดินอนโอ้ยโดนหัวไป2แปะ จังหวะนี้ต้องรีบเข้าเอ้าไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหน ออกมานอนอุ้ยอยู่หลังไอ้วอ ออกมาดิออกมาดิจังหวะนี้กระสุนเหลือแค่43นัดต้องรีบปิดบัญชีเอาแล้วเขาขังผมด้วยจังหวะนี้ต้องรีบอ้อมต้องอ้อมต้องอ้อมเอ้ยไม่ตายต้องรีบตามเอาหายอีกแล้วเอาตายวงอดได้คิว ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับปืน MAC10 ก็ค่อนข้างดีเลยนะก็ใครอยากได้ก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับส่วนวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ